ไม่ได้อยากโชว์นะครับ แค่จะโชว์นะฮะ เขาเรียก Cortrium Cortrium เป็นเครื่อง Holter Holter ก็คือเป็นเครื่องตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจตลอดเวลา เป็นผลิตภัณฑ์จากประเทศเดนมาร์ก ถามว่าทำไมต้องตรวจ ทำไมต้องตรวจตลอดเวลา คือมันมีหัวใจบางประเภทนะครับ เขาเรียกว่าหัวใจเต้นผิดจังหวะที่ นานๆเกิดขึ้นที หลายครั้งนะครับคนอีสานบ้านเฮาส่วนมากก็ นอนหลับอยู่ดีก็ตายไปเลยครับ เพื่อนผมหลายคนก็ตายไปเลย ก็ บางคนก็บอกว่าเป็นเพราะผีแม่ไม้บางคนก็บอกว่าอะไรหลายประเภทก็ว่ากันไปนะครับแต่ที่จริงแล้วก็เกิดจากหลายสาเหตุครับ แต่หนึ่งในสาเหตุนั้นก็คือ หัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันขณะนอนหลับนะครับ ก็คือ คนพวกนี้นะครับเขาเคยมีปัญหาหัวใจเต้นผิดจังหวะ มาสักพักแล้วล่ะ เพียงแต่ว่ามันไม่ได้เกิดบ่อย นานๆเป็นที ก่อนที่จะมาเป็นหนักเนี่ยเขาเป็นมาหลายรอบแล้ว เพียงแต่ว่าทุกครั้งที่ไปหาคุณหมอไปตรวจที่โรงพยาบาลเนี่ย มันไม่เป็น แล้วก็ตรวจไม่พบ คุณหมอก็วินิจฉัยว่าหัวใจคุณปกติดี ร่างกายคุณแข็งแรงดีแม่งเอ้ยหรือมาชุดมาวิ่ง มาเอาอย่างนี้ดีกว่า ก็กลับมาตายที่บ้าน กลับมาก็เป็นหนักแล้วก็ตายที่บ้านนะครับ เครื่อง Cortrium ถูกผลิตมาเพื่อแก้ปัญหานี้นะครับ เพื่อตอบโจทย์โรคเหล่านี้นะครับ ก็คือมันติดและตรวจตลอดเวลาเลยครับ แบตเตอรี่ 7 วันหมดทีหนึ่งก็พอแบตเตอรี่หมดเนี่ยเราก็ชาร์จแบตชาร์จก็ทั่วไปแล้วครับประมาณ 2-3 ชั่วโมงก็เต็ม แล้วก็ใช้ต่อได้อีก 7 วัน ความจุ memory ของเครื่องสามารถวัดและบันทึกได้ต่อเนื่องยาวนานถึง 30 วันนะครับ ช่วง 30 วันนี่มันเหมือนกับจ้างคุณหมอโรคหัวใจผู้เชี่ยวชาญมาเฝ้าหัวใจให้คุณเลย ทุกครั้งที่หัวใจคุณเต้นผิดจังหวะมีปัญหาในทุกกรณีนะฮะเครื่องมันก็จะ detect แล้วก็บันทึกไว้นะมันบันทึกตลอดแหล้วครับ แต่ว่าพอครบ 30 วันปุ๊บ ทันทีที่คุณเอาเครื่องมาคืนคุณหมอนะครับ คุณหมอเขาจะโหลด Data ที่ถูกบันทึกไว้ 30 วันลงในซอฟต์แวร์ของบริษัท ทันทีที่พยาบาลกด submit คลื่นไฟฟ้าหัวใจที่ถูกบันทึกและตรวจเนี่ยจะส่งไปที่ประเทศ เดนมาร์กนะครับ คุณหมอที่เดนมาร์กก็จะอ่านวินิจฉัย แล้วก็ส่งผลกลับมาให้ภายใน 24 ชั่วโมง วิเคราะห์ให้เลยว่าคุณป่วยเป็นโรคอะไรหรือเปล่า หัวใจคุณผิดปกติ วันไหนบ้าง เป็นหัวใจประเภทไหนบ้าง วันที่เท่าไหร่ เวลาเท่าไหร่ กี่ครั้งนี่สรุปให้เลยใน1เดือนที่ผ่านมา ซึ่ง ถ้าโรงพยาบาลบ้านนอก โรงพยาบาลอำเภอ โรงพยาบาลจังหวัดที่ไม่มีผู้เชี่ยวชาญ ไม่มีคุณหมอ ด้านหัวใจเต้นผิดจังหวะ EP Cardiologist นะครับ ก็สามารถอ่านผล ที่คุณหมอประเทศเดนมาร์ก EP เดนมาร์กวิเคราะห์นี้ได้ แต่ถ้าเกิดเป็นโรงพยาบาลใหญ่ๆ อย่างจุฬาศิริราช รามาอย่างเงี้ย เขามีหมอผู้เชี่ยวชาญด้านหัวใจเต้นผิดจังหวะก็คือ EP Cardiologist นะครับ ก็คุณหมอก็สามารถอ่านซ้ำแล้วก็ แล้วก็สามารถเปลี่ยนคำวินิจฉัยได้ ซึ่งคุณหมอสามารถอ่านได้ ทั้งเฉพาะในส่วนของข้อมูลที่ AI ของบริษัทดึงมาว่าผิดปกติ พร้อมรายงานในรูปแบบของกราฟ หรือคุณหมอจะไล่ดู 30 วันเลยก็ได้เพราะมันถูกบันทึกไว้หมดเลย ครับ นี่คือความยิ่งใหญ่วิเศษอลังการของเครื่อง Holter ยี่ห้อ Cortrium ที่ผมขายอยู่ ราคาอย่าถามเลยครับถูกมากครับ แค่ไม่ถึงล้านนะครับแล้วถ้าสนใจก็ลองติดต่อผมมานะครับ